และในตอนนี้นะคะ ชื่อตอนว่าสื่อสารให้ปังค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องความขัดแย้งเรื่องของกระบวนการการทำงาน หรือ process conflict พระเอกตัวสำคัญที่สามารถจัดการกับความขัดแย้งนี้ได้คือ เรื่องราวของการสื่อสารค่ะ เพียงแต่ว่าในบทเนี้ยนะคะ มันจะแบบว่าเนื้อหาเยอะนิดนึง นิดเลยขออนุญาตแยกเป็นตอนย่อยๆนะคะ กับตอนย่อยตอนแรกที่ชื่อว่า สมการการสื่อสาร ตอนย่อยที่ 2 ที่มีชื่อว่า Adaptive Communication และตอนย่อยตอนสุดท้ายหรือตอนย่อยที่ 3 นะคะ มีชื่อว่าอย่าเผลอด่ากันจนความสัมพันธ์เสียหาย ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเข้าสู่ตอนย่อยตอนแรกกันก่อนค่ะ กับเรื่องราวของสมการการสื่อสารค่ะ เราทุกคนมักจะคิดว่าสมการการสื่อสารเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะมีผู้ส่งสาร สารและผู้รับสาร แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า มีแค่เจ้าสามก้อนเนี้ยแหละ แต่คนเราเนี่ยก็ยังสื่อสารไม่เข้าใจกันนะ นั่นเป็นเพราะเรามีตัวแปรที่คนอาจจะมองไม่เห็นที่เรียกว่าสิ่งรบกวนนั่นเองค่ะ ในเรื่องราวของสิ่งรบกวนเนี่ยค่ะนิดต้องบอกเลยนะคะว่ามีทั้งปัจจัยที่เกิดมาจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในนะคะ ที่มันเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุกันจนทำให้เราคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะว่า ถ้าหากมันเป็นปัจจัยภายนอกที่เป็นสิ่งรบกวนนั้นมีอะไรบ้างค่ะ ตัวแรกที่นิดยกมานะคะ เป็นเรื่องราวของสถานที่ค่ะ มันคืออาจจะผิดที่นั่นเองที่เราคุยกัน ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนจินตนาการนะคะ น้องในทีมมาคุยกับเราตอนขึ้นลิฟต์แล้วเราก็แบบของเยอะมากฉันแบบเหนื่อยมาก <laughs> ก็คุยกับเราไปผิดที่ค่ะ เราก็อาจจะฟังข้อมูลได้ไม่ครบ ก็เลยทำให้เราสื่อสารคลุมเครือหรือไม่เข้าใจกัน อันต่อมาค่ะ ที่เป็นเรื่องปัจจัยภายนอกคือช่องทางการสื่อสารค่ะ อันนี้ยังไม่ต้องเป็นภาพในการทำงานนะคะ ทุกคนยกตัวอย่างเป็นเสียงโทรศัพท์ ทุกคนเคยเป็นไหมคะโทรมาแล้วแบบอะไรนะ อะไรนะ ไม่ค่อยได้ยินเอาใหม่สัญญาณไม่ดี อันเนี้ยมันเป็นเรื่องราวของช่องการสื่อสารที่ว่าถ้าหากช่องทางมันไม่ดีค่ะ เราก็ไม่สามารถเข้าใจกัน ในมุมมองของการทำงานเนี่ยมันคือวิธีการเลือกการสื่อสารค่ะว่า เขียนโพสต์ พูดคุย ส่งอีเมล แชทไลน์ถ้าหากเราใช้ผิดจุดมันจะทำให้เราสื่อสารไม่รู้เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น สมมติเรานะคะ เจอหัวหน้าอยู่พอดีเลยคิดว่า timing มันดี ก็แบบว่าพี่พี่พี่หนูมีโปรเจกต์มานำเสนอค่ะ และเราก็เล่าทุกอย่างที่แบบว่าไม่มีเอกสารอะไรเลย รวมถึงงบการเงิน พี่ที่เป็นหัวหน้าเราอาจจะแบบ งงและเบลอเพราะว่าข้อมูลเหมือนมากเกินไป แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าหากเราลองปรับนะคะว่าเฮ้ยฉันจะสื่อสารแบบว่า intro intro และเดี๋ยวรายละเอียดพวกงบอะเดี๋ยวหนูส่งในเรื่องของแบบส่งอีเมลให้ อันเนี้ยก็จะเรียกว่าเราใช้วิธีการหรือช่องทางที่ดีมากขึ้น เพราะทำให้คนฟังอะ get point ได้มาก อันต่อมานะคะที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เด็ดอีกอันหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของเวลาค่ะ ทุกคนเคยเจอไหมคะน้องมาถามเราตอนที่ฉันกำลังจะมีประชุม คือเราก็คือแบบเวลาหน้าสิวหน้าขวานไงแล้วมาบอกอะเราก็แบบรีบไงเราอาจจะคุยกันไม่ดีหรือเราอาจจะเผลอตวาด ดังนั้นอันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องราวของเวลา หรือบางทีเคยเป็นไหมคะเจ้านายสั่งงานฉันวันหยุดเราก็ไม่อยากทำดังนั้นเวลาในการสื่อสารเวลาในการให้งานก็ต้องเหมาะสม และอันที่ต้องระวังแบบสุดๆและสุดชีวิตคือ อย่าสั่งงานเยอะตอนที่กำลังจะเลิกงานเพราะน้องก็อาจจะไม่ค่อยได้ตั้งใจฟัง ใจหนูคือแบบอยากกลับบ้านแล้วพี่ อันเนี้ยค่ะเป็นเรื่องราวที่ต้องระวัง ซึ่งมันมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ ที่เป็นปัจจัยภายนอก แต่เรียกว่าอันเนี้ยคือ3ไฮไลท์เด็ดค่ะ คราวนี้นะคะ เราลองมาดูที่ปัจจัยภายในกันดีกว่าไหมคะว่าปัจจัยภายในเนี่ยอะไรบ้างที่ทำให้การสื่อสารมันแย่ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าปัจจัยภายในก็จะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราเองแหละ อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นเคสคลาสสิก สภาพร่างกายเราไม่พร้อมค่ะ ทุกคนเคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราเป็นหวัดสูดน้ำมูก แล้วเราต้องกินยาแก้แพ้หรือยาลดน้ำมูก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ง่วง แน่นอนค่ะ ถ้าหากเราป่วยอยู่หรือสภาพร่างกายไม่พร้อมง่วงเงิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถรับสารได้อย่างถูกต้องหรือครบถ้วน หรือถ้าหากเราเป็นผู้พูดค่ะ เราก็จะพูดแล้วก็แบบเบลอๆงงๆด้วยฤทธิ์ยา ดังนั้นเนี่ยการที่สภาพร่างกายไม่พร้อมเราต้องเป็นผู้สื่อสาร ก็ทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน อันต่อมาค่ะ เป็นปัจจัยในเรื่องของอคติส่วนตัว เราอาจจะมีความรู้สึกไม่ชอบคนนี้ พอไม่ชอบเสร็จอะพูดอะไรมาก็ไม่ค่อยดีหรอก มันเป็นอคติที่เขาไม่พูดมาเราก็รู้สึกว่ามองเขาแย่แล้วอะค่ะ หรือเราอาจจะไม่ชอบพี่คนนี้แล้วพอพี่คนนี้มาคอมเมนต์เราเราอาจจะแบบไม่ชอบเลยค่ะ ไม่ชอบเลยค่ะ เราก็อาจจะไม่ตั้งใจฟังเขา ดังนั้นอคตินะคะมันเป็นปัญหาที่บอกว่าเราพร้อมที่จะรับข้อมูลหรือเปล่า หากเรามีอคติเยอะเราอาจจะไม่พร้อมรับข้อมูลก็ได้ และอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องความสามารถในการรับข้อมูลค่ะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนโง่นะคะ แต่บางครั้งสมองมีสิ่งที่เรียกว่าความเหนื่อยล้าทางสมอง เช่นทำงานเยอะมาก แล้วพี่หัวหน้าเรียกไปประชุม คือมันอ้องอ่ะ คือเราเหนื่อย เราก็อาจจะไม่สามารถรับข้อมูลได้ดี ดังนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของปัจจัยภายในเนอะ ถ้าหากเราไม่พร้อมอะค่ะ ก็สามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งรบกวนและทำให้การสื่อสารเราไม่ดีได้ค่ะและถ้าหากเรานะคะจะมามองในมุมของผู้ส่งสาร สารและผู้รับสารในมิติของตัวเราเองว่าเราเผลอทำดีหรือไม่ดีหรือเปล่านะคะ นี่ก็มีคำถาม checklist สั้นๆนะคะ ให้ทุกคนลองเช็คกับตัวเองละกัน อ่ะเรามาเริ่มกันที่เราเป็นผู้ส่งสารกันก่อนนะคะ บางครั้งเราเผลอเป็นหรือเปล่าคะว่าเราอะพูดแต่เรื่องของเราเป็นหลัก คือพี่จะเอาอย่างนู้นพี่จะเอาอย่างนี้ เลยลืมมองผู้ฟัง ถ้าหากเราเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราสื่อสารได้ไม่ดี หรือบางครั้งค่ะ ข้อมูลมันเยอะมาก พี่ก็ยังไม่ได้ค่อยได้เตรียมตัวหรอก เราก็เลยอาจจะเล่าไม่ละเอียด อาจจะเล่าแล้วแบบวนไปวนมาเรียงลำดับไม่ดี มันเป็นเรื่องของการเล่าเรื่อง ถ้าหากเราเล่าไม่ดีเล่าไม่ละเอียด ก็อาจจะทำให้เราเป็นผู้ส่งสารไม่ดีก็ได้ เคยเป็นกันหรือเปล่าคะ อีกอันนึงค่ะ เราแบบเป็นนักเล่าแบบ one way communication คือปล่อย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 แต่ลืมเอ๊ะว่าเขาเข้าใจหรือเปล่า เลยลืมถามเช็คว่าน้องเข้าใจไหมงงตรงไหนไหม บางครั้งการที่เราไม่ได้ถามเช็คก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของเราที่ว่าลืมมองผู้ฟังแล้วค่ะ แล้วลืมถามเพื่อสรุปใจความ อันนี้ค่ะก็เป็น checklist ง่ายๆว่า เฮ้ย เราเป็นผู้ส่งสารที่ไม่ดีหรือเปล่า ต่อมาค่ะเป็นเรื่องราวของการเลือกใช้สารว่าเราเลือกใช้สารที่ไม่ดีหรือเปล่านะ อันนี้เป็นหัวข้อสั้นๆเลยค่ะ ในเรื่องของการ checklist อันดับแรกค่ะ เราเลือกวิธีการคุยหรือจังหวะเวลาไม่ดีหรือเปล่า เราใช้ PowerPoint ไม่ดีหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆค่ะ ลองเช็คกับตัวเองนิดนึงว่าเราเตรียมช่องทางการสื่อสาร เราเตรียมสื่อที่ดีหรือไม่ และอันสุดท้ายค่ะ หากเรานะคะเป็นผู้ฟังลอง checklist กับตัวเองนิดนึงค่ะว่า ฉันเป็นผู้ฟังที่ดีหรือเปล่านะ เพราะบางครั้งค่ะ เราอาจจะแบบเผลอตัดสินไปแล้วอะไม่อยากฟังคนนี้ไม่ดีไม่อยากไม่ชอบ เราก็อาจจะแบบตัดสินเขาไปก่อน โดยไม่ได้เปิดใจฟังเนื้อหาค่ะสองคือบางครั้งค่ะพอเราเป็นผู้ฟังแต่งานพี่เยอะอ่ะน้องพูดไปพี่พิมพ์ไปพิมพ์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 แต่เราลืมไปว่าบางครั้งการที่เรา multiple task skill อะค่ะ ก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถ pay attention หรือว่าตั้งใจฟังเขาได้100%ก็อาจทำให้เราหลุดประเด็นสำคัญไปก็ได้นะคะ เป็นหรือเปล่า และอันสุดท้ายค่ะ เราเป็นผู้ฟังเนอะแต่เรามีอคติเต็มไปหมดเลย คือเราอะมองทุกอย่างในมุมมองของตัวเองว่าดีไม่ดีคือเราตัดสินไปก่อนแล้ว เรามีการตัดสินแน่นอนพูดมาปุ๊บแค่น้องพูดมาแค่แบบประโยคเดียว ตัดสินเลย ไม่ดีหรอกไม่ฟัง หรือนี่ฟังมาตัดสินเลย ดีมากฉันพร้อมฟัง อันเนี้ยค่ะก็เป็นเรื่องราวของการเป็นผู้ฟังที่รีบตัดสินไปหรือเปล่า ดังนั้นอันเนี้ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นหัวข้อ checklist ละกันค่ะว่าเราเผลอทำหรือเปล่า ถ้าหากเราเผลอทำตัวเราเองอาจจะเป็นสิ่งรบกวนทำให้การสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพ เราก็จำเป็นต้องลดค่ะโดยการที่ค่อยๆเข้าอกเข้าใจ อย่าเพิ่งรีบตัดสิน เรียบเรียงการสื่อสารให้ดี ก็จะทำให้เราเป็นนักสื่อสารที่ดีได้ค่ะเอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเล็กๆนะคะ สมมุติว่าเราค่ะต้องเป็นผู้สื่อสารแล้วเราก็พยายามเล่าเรื่องราวให้น้องฟัง แล้วเราก็แบบว่าเนี่ยน้องทำแบบนี้นะเนี่ยพาไปแบบนี้ปัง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 โดยเราก็ไม่ได้ถามนะคะว่าเข้าใจหรือเปล่า ปรากฏผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือน้องงงอีกอย่างแล้วน้องก็ทำงานไม่ค่อยได้ค่ะ เราลองมาวิเคราะห์กันดูนะคะ ว่าอันเนี้ยมันมีสิ่งรบกวนอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะอาจจะมาจากอคติของเรานะคะ หรือความเชื่อของเราที่เราเชื่อว่าเฮ้ยทุกคนน่าจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือเราเตรียมมาดี ดังนั้นต้องลองเช็คนิดนึงนะคะว่ามันเกิดมาจากการที่เราเนี่ยมีอคติหรือเราเล่าไม่ดีหรือเปล่าเขาเลยไม่เข้าใจ 2ค่ะอาจจะมาจากความขี้เกียจของเราก็ได้เนอะมาจากสภาพสถานการณ์ที่เราแบบไม่พร้อมเราก็เลยเล่าอย่างไม่มี energy ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยค่ะไม่สามารถเข้าใจได้ แต่ในทางกลับกันค่ะ ก็อาจจะมีความสิ่งรบกวนนะคะมาจากผู้รับสารก็ได้เช่นกันว่าผู้ฟังเนี่ยก็ลืมแบบว่าถามกลับเราเนอะทำให้เราก็ไม่ได้เข้าใจเขาว่าเขางงอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวของสมการการสื่อสารค่ะ พอเรามาคลี่ดีๆ เราก็จะเจอเนอะว่าเฮ้ยปัจจัยไหนหรอที่มันทำให้เราคุยกันไม่รู้เรื่อง เพื่อให้เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ